บทที่ 3 คุณสมบัติของศิษยาภิบาล คำนี้เป็นคำจริงคือว่าถ้าชายคนใดปรารถนาหน้าที่ศิษยาภิบาลคนนั้นก็ปรารถนากิจการงานที่ประเสริฐศิษยาภิบาลนั้นจึงต้องเป็นคนที่ไม่มีใครติได้เป็นสามีของหญิงคนเดียวเป็นคนรอบคอบเป็นคนรู้จักประมาณตน เป็นคนมีความประพฤติดี มีอัธยาศัยรับแขกดีเหมาะที่จะเป็นครู ไม่ดื่มเหล้าองุ่นไม่เป็นนักเลงไม่เป็นคนโลภมักได้แต่เป็นคนสุภาพ ไม่เป็นคนชอบวิวาท ไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ต้องเป็นคนครอบครองบ้านเรือนของตนได้ดี บังคับบัญชาบุตรทั้งหลายของตนด้วยความสง่าผ่าเผยทุกอย่าง เพราะว่าถ้าชายคนใดไม่รู้จักครอบครองบ้านเรือนของตนคนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าอย่างไรได้ อย่าให้ผู้ที่กลับใจใหม่ๆเป็นศิษยาภิบาลเกรงว่า เขาอาจจะเย่อหยิ่ง และก็จะถูกปรับโทษเหมือนอย่างพญามาร นอกนั้นเขาจะต้องมีชื่อเสียงดีในคนภายนอกเกรงว่าเขาจะเป็นที่ติเตียน และจะติดบ่วงแร้วของพญามาร คุณสมบัติของผู้ช่วย ฝ่ายผู้ช่วยนั้นก็เช่นเดียวกันคือต้องเป็นคนสง่าผ่าเผยไม่เป็นคนสองลิ้นไม่สนใจเหล้าองุ่นมากไม่เป็นคนโลภมักได้และเป็นคนยึดมั่นในข้อลึกลับแห่งความเชื่อด้วยจิตสำนึกผิดและชอบอันบริสุทธิ์ จงลองดูคนเหล่านี้เสียก่อนด้วย และเมื่อเห็นว่าไม่มีตำหนิแล้วจึงตั้งเขาไว้ในตำแหน่งผู้ช่วย ฝ่ายพวกภรรยาของเขาก็เหมือนกัน ต้องเป็นคนสง่าผ่าเผย ไม่ใส่ร้ายผู้อื่นเป็นคนรู้จักประมาณตนและเป็นคนสัตย์ซื่อในสิ่งทั้งปวง จงให้ผู้ช่วยนั้นเป็นสามีของหญิงคนเดียวและบังคับบัญชาบุตรของตน และปกครองบ้านเรือนของตนได้ดี เพราะว่าคนที่กระทำการในหน้าที่ผู้ช่วยได้ดี ก็ได้ตำแหน่งอันมีหน้ามีตาและมีใจกล้าเป็นอันมากในความเชื่อซึ่งมีในพระเยซูคริสต์ ทางของพระเจ้าอันยิ่งใหญ่ ข้อความเหล่านี้ข้าพเจ้าเขียนฝากมายังท่าน หวังใจว่าไม่ช้าไม่นานข้าพเจ้าจะมาหาท่าน แต่หากว่าข้าพเจ้ามาช้าท่านก็จะได้รู้ว่าควรประพฤติอย่างไร ในครอบครัวของพระเจ้าคือคริสตจักรของพระเจ้า ผู้ดำรงพระชนเป็นหลักและรากแห่งความจริง ทางของพระเจ้าอันยิ่งใหญ่และลึกลับซึ่งไม่มีใครปฏิเสธได้ก็คือ พระเจ้าทรงปรากฏในเนื้อหนังพระวิญญาณได้ทรงพิสูจน์แล้วหมู่ทูตสวรรค์ก็เห็นและมีผู้ประกาศพระองค์แก่ชนต่างชาติ มีชาวโลกเชื่อถือพระองค์และพระองค์ทรงถูกรับขึ้นไปในสง่าราศี